สวัสดีค่ะ จากแอนลิซ่านะคะ ตอนนี้อยู่กับ Honda City Hatchback รุ่น เอส วี ค่ะ เดี๋ยวมาชมรถกันค่ะ ลมพัดแรงมาก คันนี้เป็นรุ่น เอส วี นะคะ แล้วก็เป็นสีพิเศษมาใหม่ล่าสุดของ Honda เลยค่ะ เป็นสีที่เป็นรุ่นแรกเลยจะเป็นสีเทาเมทิเออลอยค่ะ จะออกเทาๆเข้มๆ แล้วก็ผสมเหมือนสีน้ำเงินเข้าไปนะคะ เหมือนรุ่นเมื่อวานที่แอนไลท์เลยค่ะ แต่เป็นแค่ต่างกันแค่สีค่ะ ราคาคันนี้ไม่ได้เพิ่มสี หกพัน เหมือนสีดำเมื่อวานนะคะ จะเป็นราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ก็คือไม่ต้องเพิ่มสี สีเทาไม่ต้องเพิ่มสีค่ะ ไฟท้าย แอล อี ดี เอส แอล วี เปิดตอนไหนยังไม่ทราบเลยค่ะ สถานการณ์ตอนนี้พี่เอ็มไม่แน่ใจนะคะว่าจะมีตัวใหม่มาหรือเปล่า สวยมากค่ะ ใช่ค่ะน้องพรพันธ์ เดี๋ยวลูกค้าเข้าไปติดตามที่เพจแอนได้นะคะ หลังจบไลฟ์นี้ที่ใน YouTube เนาะจะมีแจกรางวัลให้กับลูกค้านะคะ เป็นแบบของขวัญให้กับลูกค้าที่ลูกค้าเข้ามาชมเพจแอนเยอะๆเนาะ มูลค่าเกือบ สองหมื่น บาทเลยนะคะ เข้าไปติดตามได้นะคะ เครื่องยนต์พันเทอร์โบค่ะคันนี้เป็น Double Overhead Camshaft เลยแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดให้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตรนะคะ รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินและแก๊สโซฮอล์ก็ได้ เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี สิบ อี ยี่สิบ ผสมกันได้หมดเลยค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ แบบคุ้มมากๆ แบบประหยัดน้ำมันมากค่ะล้อแม็กอลลอยขนาด สิบห้า นิ้ว ดิสหน้าหลังดำนะคะ มือจับประตูโครเมียมค่ะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวพร้อมปรับพับได้ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ของน้องเหมียวขออนุญาตยืมรถของน้องเหมียวมารีวิวนะคะ น้องเหมียวติดฟิล์มของ สาม เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ ที่อยู่ในรายการของแถมพิเศษเลยตรงนี้ ด้านหน้า ด้านหน้ารุ่น S Plus กับ เอส วี เหมือนกันเปียบนะคะ ไม่แตกต่างกันเลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะ ไฟหน้าพร้อม running light ค่ะ ที่จริงไฟ daytime running light ไม่ได้วิ่งแบบนี้นะคะ ที่วิดีโอค่ะ กระจกเห็นไหมคะ ฟิล์มจะมืดมากเลย เนื่องจากเขาจะติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็คือจะมองไม่เห็นข้างในเลยค่ะ ผู้ซื้อผู้ค้ำนะคะ ติดประวัติอะไรแจ้งแอนได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นแคมเปญพิเศษของแอนนะคะ ตัวซับดาวจะเริ่มต้นดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายเพียง สี่หมื่น กว่าบาทตรงนั้นลูกค้ารายได้สองเท่าของค่างวดไม่ต้องค้ำประกันเลยนะคะรายได้สองเท่ารายได้สองเท่าหมายความว่าอะไร เช่นค่างวดค่างวดละ ห้าพัน บาท ลูกค้าต้องมีรายได้สุทธิ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ ก็คือสองเท่าของค่างวด สุทธิแปลว่าอะไรก็คือรายได้รวม โอ ที รวมเบี้ยเลี้ยง รวมรวมทุกอย่างเลยอะค่ะ และหักตัวผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตออก บ้านรถบัตรเครดิตนะคะ พวกสินเชื่อนะคะออก อย่างอื่นไม่ไม่นับเป็นภาระนะคะ พวกจ่ายค่าน้ำมันเอ้ยจ่ายค่าน้ำมันรถจ่ายค่าหออะไรเงี้ยไม่รวมค่ะไม่นับค่ะ ด้านท้ายสวยงามมากค่ะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ มีเฉพาะรถที่เป็นห้าประตูค่ะ เปิดด้านหลัง อันนี้เป็นกล้องส่องหลัง เหยียบเบรกจะมีไฟเบรก แอล อี ดี ขึ้นให้ด้วยตรงที่สปอยเลอร์หลังที่มากับรถค่ะ เซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะคะ ใส่เกียร์ อาร์ ถ้ามีสิ่งกีดขวางเมตรห้าสิบจะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดให้ค่ะรายการของแถมแต่ละแคมเปญจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะมีชุดฉุกเฉินถังขยะ หุ้มแบ้วมันมาแดดแล้วก็ร่มค่ะ ร่ม Honda ถาดท้ายเป็นของแท้นะคะ ด้านล่างจะเป็นยางอะไหล่ค่ะ เบาะพับง่ายมาก ข้างในกว้างขวางมากค่ะ เหมือนเมื่อวานคันเมื่อวานทุกอย่างเลยนะคะ ต่างกันแค่สีภายนอกค่ะ เมื่อวานจะเป็นดำคริสตัลมุกเลย อันนี้จะเป็นสีเทาเมทิอลอย เทาใหม่ล่าสุดของ Honda ที่ไม่เคยมีในรถ Honda รุ่นไหนนะคะ เป็นเทาแบบเปิดซิงเลยเทามาใหม่เลยเออ all new สีใหม่ <laughs> all new จะปิดฝากระโปรงท้ายแล้วก็จะพาไปชม กล้องหน้ารถ กล้องกล้องหลังรถ ข้างหลังนะคะ สวยใช่เลยค่ะ ภายในจะเป็นสีดำหมดเลยนะคะ เบาะหนังค่ะ แล้วก็จะเดินขีบสีขาว เพิ่มสปอร์ตเบาะพับราบเรียบได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ หนังหมดเลย มือจับประตูด้านในเป็นโครเมียมค่ะ ลายเบาะนะคะ น้องเหมียวพี่ไอขอ ถกนิดนึง <laughs> ถกถก เป็นหนังเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็เดินด้ายสีขาว เพิ่มความหรูหราค่ะ ข้างบนหลังคาก็เป็นสีครีมนะคะทำให้รถดูโปร่งโล่งค่ะ อันนี้ล็อกรถได้นะคะ ถ้ามีอยู่กุญแจอยู่ภายในก็คืออยู่ นอกรถนะคะ ระหว่างรัศมีไม่เกิน แปดสิบ เซนนะคะ เข้าไปคือปลดล็อกค่ะ สวัสดีค่ะน้องทัศน์ณัฐิธา ปุ่มพุชสตาร์ททุกรุ่นนะคะ ตั้งแต่ของเป็นแฮชแบ็กเลยล้อแม็กอลอยทุกรุ่นเช่นกันค่ะ รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ Siri ได้หมดเลยนะคะ เพิ่มเสียงเบาเสียงเลือกได้ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม หรือว่าแฟลชไดรฟ์นะคะ มีถุงลมด้านข้างคู่หน้าให้ ให้ด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วเลยค่ะ Advanced Touch ค่ะ แปด นิ้ว เบาะนะคะ ปรับขึ้นลงได้สูงต่ำได้ แมนนวลนะคะ ขึ้น อันนี้พนักพิง ด้านนี้ก็คือเรื่องหน้าถอยหลังนะคะ เรือนไมล์เป็นสีเรืองแสงสีขาวค่ะ หน้าจอใส่เกียร์ อาร์ เป็นกล้องส่องหลัง มีทั้งหมดสามระดับนะคะ อันนี้แนวตรง อันนี้แนวรอบกว้างๆมาก แล้วก็อันนี้เป็นมุมสูงค่ะแบบ ต้องการจอดชิดข้างหลังมากๆอะค่ะ อ่า ประมาณนั้น อยากดูตรงไหนพิเศษแจ้งได้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะน้องปาล์ม ข้างในตกแต่งสีเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็น gloss black นะ อ่า gloss black piano black piano black แล้วก็อันนี้ตกแต่งให้หมดแล้วลูกค้าไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มนะคะ กล้องบันทึกหน้ารถโมดูโลกระจกตัดแสงได้ ไฟอ่านแผนที่ ไฟห้องเก๋ง ถ้าประตูปิดไม่สนิทเขาจะเปิดให้ เพราะว่าแอนตั้งตรงกลางไว้ ถ้าลูกค้า off ก็คือ off off ก็คือ off ได้ off ได้ เปิดได้ แล้วก็ตั้งตรงกลาง ตั้งตรงกลางคือถ้าประตูบานใดบานหนึ่งปิดไม่สนิทเขาก็จะเปิดไฟให้ แต่พอประตูปิดสนิทแล้วปุ๊บสามวินาทีเขาก็จะตัดให้ ค่ะ ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ด้านหลัง รถก็มีห้องนี้เนาะพาดูอะไรนี้เนาะอันนี้ปรับพับกระจกได้นะคะ ปรับล็อกกระจกปลดล็อกกระจกกระจกคู่หน้ากระจกคู่หลังบานคนขับขึ้นลงออโต้ค่ะ เกียร์มี Econ Mode Econ Mode ใช้กรณีที่วิ่งด้วยความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ คือว่าขับขี่ในเมืองนะคะ จะช่วยประหยัดน้ำมันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะคุณลูกค้า แต่ถ้า กดแล้วนะบางทีเอ้าทำไมเกียร์แบบ ใส่คันเร่งแล้วมันอืดๆหรือว่าแอร์ไม่ค่อยเย็นเพราะว่าเขาทำงานควบคุมกับพวกควบคุมพวกเล่นปีกผีเสื้อ แล้วก็ตัว แอร์แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ ให้สัมพันธ์กันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปไลฟ์สดในเพจนะคะ ติดตามได้เลยนะคะ เพราะว่าแอนจะไปแจกรางวัลมูลค่าเกือบ สองหมื่น บาทที่เพจนะคะ เดี๋ยวตามไปได้เลยนะคะ เพจชื่อเดียวกับชื่อ YouTube เลยค่ะ พิมพ์ Facebook พิมพ์คำว่า Ann Honda New Car ก็จะเจอค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์มากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูระหว่างไลฟ์นะคะ ขอบคุณจากใจค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย